สถานีรถไฟที่ญี่ปุ่นแบบนี้เคยเจอกันไหมครับ ไม่มีทั้งเจ้าหน้าที่ไม่มีที่กดตั๋ว จะซื้อตั๋วและขึ้นรถไฟยังไง ถ้าใครสงสัยคลิปนี้มีคำตอบ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับและเราก็จะเห็นได้ว่าสถานีเนี่ยมีแค่รางเดียว และไม่มีเจ้าหน้าที่พนักงานที่กดตั๋วใด ๆ เลย วิธีการขึ้นรถไฟแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับไฟขบวนนี้นะครับเขาไม่ได้เปิดประตูทุกบานเหมือนกับรถไฟทั่ว ๆ ไป ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องรับตั๋วก่อนที่จะขึ้นไปในขบวนรถไฟนี้นะครับ ต้องดึงนะครับ ถ้าไม่ดึงเนี่ยเดี๋ยวเจอพนักงานเขาอาจจะเล่นเราได้ครับ ซึ่งการจ่ายตังค์นะครับ ผมแนะนำว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีเงินสดติดตัว พอดีเป๊ะๆเพราะว่ามันจะได้ไม่กินเวลาคนอื่น และเราก็จะได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยนั่นเอง โดยจ่ายกับพนักงานที่อยู่บนรถไฟนะครับ ก่อนที่เราจะออกทางประตูทางออกนะครับ เราก็จ่ายให้ครบให้เรียบร้อยก็ผ่านไปด้วยดีครับ แล้วก็ออกได้